สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมนายตั้งใจครับผม วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศ พ่อใหญ่เพิ่นยามมองแต่เช้าครับพอเทิงกลางมองเจ็ดมองยังไหว7 เส้นบ่ เป็นซ่าหมานแล้วบ่ ใส่ เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆครับ เมื่อวานนี้ป้าขึ้นครับมื้อนี้เงียบว่าซั่นมันสิมาสวยๆกว่าจักเนาะ ใส่ ปลาอีหยังอ่ะ
ย้อนเน่า
อีหยังคือ เดี๋ยวไปไกลเลยระวังหัวดวนเนี่ย
ย้อนกันที่วันถูกห้องตัว
<laughs> ว่ามันขึ้นได้ โอ้ถือแต่ปลาเน่า
พวกนี้มันขาด
มองจากเส้นนะ
สี่เส้นแล้วจะมันก็ขาดไปเลยล่ะ คือมันเกาะเอ้า เนาะ ปลาเขาขี่หัวเยียงไรเว้ย
ปลาอีหยังปลาหยอด
ย้อน
มันก็ธรรมดาเลยเนาะ
ตาย คือประโยชน์เป็นนี้ยังบ่ไร
บรรยากาศเช้าๆครับพี่น้อง อยู่แม่น้ำโขง จังหวัดอุบลครับโอ้น้ำเย็นบ่วะเทือง น้ำเย็นวะ
เย็น เย็นแล้วก็ยังมาเสาแต่ทั้งมันเย็น
อุ่นบ่
ทั้งเครื่องนี้นั่นล้างมัน มาเห็ดนังมาเห็ดข้าวหรือมันจะมาหาปลาอยู่
มาเห็ดข่าวแล้วเว้ย
เอาไปโพดลงมาจังใด
ไปโพสลงมาจังได
แต่ว่าพวกนี้ชาวประมง อำเภอนาตาลหรือว่าบ้าน หมู่15หมู่18
กะอำเภอนาตาลตัว
งานอาชีพ
<laughs>
งานดำรง พวก
วิเขาเอิ
ประมง้
นว่าวิถีชีวิต
วิถีชีวิตของชาวประมง
ชาวประมงลุ่มแม่น้ำโขง
ลูกมันคงอำเภอนาตาล
อำเภอนาตาลจังหวัดอุบล
คือว่าจังหวัดขอนแก่นมันถึงไกลอยู่เนี่ย
แต่ละหมองมัน <laughs> ขอนแก่นมันมีแม่น้ำโขงสมบ่
นี่ก็มันน้ำมูลนี่เด้ แม่น้ำมูลขึ้นหอดจนหัวหอดอัน
เนี่ย
จังหวัดเชียงใหม่ลำปางก็ได้แม่น้ำมูลบนธรรมดานี่
ความหมายคือถ่ายทอดวิถีชีวิตว่าแต่ละหมองมันหากินบ่คือกันได้พ่อใหญ่ แม่นบ่แหละ
เบิดระบบปลาเขานี่
อิหยัง ยาวซ้ำนี่ที่มองอะปานนั้นยังถือกว่าเนี่ยโอ้ย
จังสันนี่แหละ จังว่ามันว่าบ่ให้ข่อยเฮ็ดจังได๋ว่าข่อยเอาแต่ปลาขึ้นนี่ แล้วมีตุอยู่นี่มันหนักก็คือมันนี่เนาะ
เวียนมีปลาบ่
ปลาก็สิยุ่งกันคือโอ้ยแม่นอีหลีมันของกันปลามัน
ขาด
นี่ที่ปลาหัวบ่มันขาด
เพราะว่า
โอ้ยขาดหน่อยบ่
อีบ่พญาซ่าโอ้มันก็ขาดไปแล้วบ่จับขาวมันเนาะ
บ่แล้วมันมีข่าวที่นี่สิจับเอาแต่ปลาที่
ตีที่
ว่ามีข่าวอยู่
วิถีชีวิต
ตอนนี้ข่าวอยู่บ่หั่นดิ
แต่ ละหม่องมันหาบ่คือกันได้ทั้ง
มันมองเนี่ยมันแม่งได้นี่
ยินบ่ วิถีชีวิตแต่ละหม่องมันบ่คือกันได้ในเขตลุ่มน้ำโขงนี่
เอามาละหัวหนึ่งเสา
ทางมุกดาหารทางนครพนมนี่สิเป็นการไล่ม่องได้ ใส่ม่องยักษ์แม่นบ่ล่ะ คือบ้านเฮานี่ใส่ไม้นาวนี่ สำหรับมีหม่องเดียวในประเทศไทยมีหม่องเดียวนี่แหละที่เอาไม้มากาดออกแล้วก็ใส่หม่องเนี่ย
โอ้ ใส่เป็นวิธีตัวนี้เป็นวิธี แนวหาปลาแบบว่าบ่ใส่เรือก็ได้
แบบโบราณ คนโบราณเพิ่นคิดได้จังใดความหมายแม่นบ่ล่ะ
ดึงให้เขามาหาเที่ยวมาเบิ่งหลายๆเนี่ยต้องขายปลา
แหน่เพิ่นก็สิมาเที่ยวตัว
โอ้ให้เขามาหลายๆเนี่ย
เห็นบ่ไปเห็นไป
เฮาก็
บัดนี้แถวหลวงนาตาลเบิ่งซ้ายสะไดเบิ่งซ้ายสะไดแฮเพิ่นนี่ติว่าแม่นลามข้วยบ่ ลามข้วยยังสั่นกว่าเนาะ บ่เทิงบ่ได้พอโตบ่ เปลี่ยนมองใหม่แหละ
ใส่7 เส้นนี่แล้วไว้เมื่อบาดนี้ครับเบิ่งพักเท้ามาล่ำก่อน
โอ้สิไปทำตลาดติซะ
ตะล่าแล้วเว้ย
อิหยังล่ะติดหัวน่ะ
ค่ำบอกใหม่
บุญบั้งไฟ
ว่าเขามาล่ำแล้วเว้ยมาล่ำบ่
เพิ่นกำลังเปลี่ยนหมองพี่น้องพ่อพงไปใส่กันซะ พุ่นบ่
บุญออกไปเขาเว้ยมื้อนี้
กำลังเปลี่ยนหมองหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวถามเบิ่งข่าวเพิ่นทางนี้ก่อน ทางนี้เป็นจังไดทางนี้ ยังมิดคือกันบ่ จะใส่หม้องจักเส้นไว้ บ่ได้ใส่ <laughs> นี่ครับพี่น้องเสามาเพิ่นกับ ถ้ามันขึ้นใส่ข้างขึ้นเพิ่นสิใส่หม้องใหญ่ไว้นะครับหม้อง13 14เส้นสวยอยู่บ่6 โมงกว่านึง <laughs> มื้อวานได้หลายที่เจ้า โอ้ ได้อยู่ว่าจัก40 กิโล50 กิโล เออ วิทย์แล้วก็บ่จักเว้ย ไปย้อนมาจักเนาะรอบนี้เนาะ
ปลาย่อนก็มี
แต่ว่าหมูหนาๆยังบ่ทันได้ขึ้นแม่นบ่ปลาย้อนนี่
แม่น
มีแต่ปลาพวกปลามากๆปลาอันนี้เนาะ
ก็ปลาออกมาสิขึ้นมาอีกแล้ว รอบใหม่ หนาแห้งเย้ย
หนาแห้งแม่นบ่ข้อยว่ารอบนี้เป็นตาหนาแห้งอยู่ ตั้งไต่ส่งข่าวแล้วแม่นบ่ <laughs>
หน่วยเก้าหน่วยกองลงมาเลย
หน่วยข่าวกองมาแล้ว ครับพี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะเป็นบรรยากาศ <coughs> ยามมื้อเช้าครับ เพิ่นก็สิมา ถามข่าวกันปลาหยังขึ้นปลามองจักเส้นครับ โอเคครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายตั้งใจนะครับสำหรับวันนี้ผมนายตั้งใจลาไปก่อนครับสวัสดีครับ